โอ๊ย จะให้อะไรกินก็คิดหน่อยได้ไหม วันๆ โยนแต่เศษขนมมันลอยเป็นแพ นี่กูเป็นปลานะ ไม่ใช่ถังขยะ อาหารปลาก็ไม่ใช่ของแพงอะไร เม็ดหนึ่งไม่กี่บาท แต่ดันขี้เกียจซื้อ พอปลาท้องเสียก็มาด่าว่าน้ำเหม็นอีก อยากให้ปลาแข็งแรง น้ำใสว่ายสวย ก็เลี้ยงให้มันดีๆ หน่อย ไม่ใช่เลี้ยงตามอารมณ์ตัวเองแล้วให้ปลารับกรรม โอ๊ย โพสต์แทบตาย ยอดเหรียญไม่ขยับสักบาท กูถ่ายเอง เขียนเอง ตัดเอง ดึกดื่นไม่ได้นอน แต่ระบบเสือกบอกเข้าสาม สามคน สามคน พ่อง คอนเทนต์ก็ไม่ใช่ก๊อปใคร ปลากูยังแสดงอารมณ์ได้ขนาดนี้ แต่เฟซบุ๊กแม่งมองไม่เห็น ตาบอดหรือไง เฮ้ย กดเข้ามาแล้วดูให้จบหน่อยได้ไหม เปิดมา 3 วิแล้วเลื่อนหนี กูยังอ้าปากไม่ทันหายใจเลย คลิปกูก็ไม่ได้ยาวเป็นชั่วโมง ตั้งใจทำ ตัดจนตาแทบหลุด แต่ยอดดูค้างอยู่หลักสิบ อายปลาข้างบ่อโว้ย ดูหน่อยดิ ไม่เสียตังค์ไม่จบ เผื่ออัลกอริทึมมันจะเห็นใจบ้าง ไม่งั้นปลานี่ได้แต่ว่ายวนโมโหทุกวัน ช่วยกันหน่อยนะโว้ย คนดูเยอะปลามีกำลังใจ ดูน้อยปลาจะเป็นโรคหัวร้อนถาวรแล้ว โธ่โว้ย จะหาแดกก็ยากอยู่แล้วนะโว้ย น้ำก็ขุ่น อาหารก็หายาก แม่งทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ว่ายไปก็เจอแต่ขยะ เจอแต่น้ำเหม็นๆ กำลังจะเจออาหารอยู่แล้วแท้ๆ อ้าว นั่นตัวอะไรวะ โอ้โห งูอีก นี่มันวันซวยของปลาชัดๆ หิวก็หิว เหนื่อยก็เหนื่อย ยังต้องมาหนีงูอีก ชีวิตปลามันต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะ แค่จะกินข้าวต้องเอาชีวิตมาแลกด้วยหรือไง เฮ้ย เป็นอะไรกันนักหนาวะมนุษย์ สูบปลาทีไรเลือกจับแต่ตัวใหญ่ ตัวเล็กอย่างพวกกูเนี่ยมองไม่เห็นหรือไง กูก็ปลานะเว้ย ไม่ใช่เศษสวะในบ่อ เกิดมาเล็กมันผิดตรงไหน รอให้โตหน่อยไม่ได้หรือไง ใจคอจะรีบแดกขนาดนั้น จำไว้เลยนะ ถ้าวันหนึ่งพวกกูโตขึ้นมา จะว่ายหนีให้สูบพลาดทุกบ่อ ให้เสียเวลาสูบจนแขนล้าไปเลย โอ้ อะไรวะเนี่ย แหล่งอาหารกูก็หายากอยู่แล้วนะเว้ย อยู่ดีๆ พวกเอ็งก็ว่ายมารุมแย่งเหมือนอาหารมันฟรีจากฟ้าเลยหรือไง นี่มันทะเลนะ ไม่ใช่โต๊ะบุฟเฟ่ต์ คิดจะกินก็หัดหาด้วยตัวเองบ้างโว้ย กูโมโหจนครีบสั่นแล้วเนี่ย วันนี้น้ำมันหวานแปลกๆ หรือเปล่าเนี่ย หัวใจปลามันเต้นตุบๆ ตั้งแต่เช้าเลย
ก็แอบมองเธอว่ายผ่านไปผ่านมา กลัวเธอจะไม่รู้ใจ
แค่ได้ว่ายใกล้ๆ ก็มีความสุขแล้วนะ สุขปลาตัวนี้จะพูดไม่เก่ง แต่รักจริง ไม่ใช่เหยื่อหลอก พวกเอ็งนี่ตกปลาหรือมาล่าหัวกู กูแค่ว่ายน้ำชิวๆ อยู่ดีๆ เบ็ดมาจากไหนก็ไม่รู้ เลือกจับแต่ตัวใหญ่ แล้วพอได้กูตัวเล็ก บอกปล่อย อ้าว กูคือของเล่นเหรอวะ ชีวิตปลาไม่ได้ง่ายนะเว้ย ต้องหนีทั้งเบ็ด หนีทั้งกระทะ ยังต้องมาเจอคนบอกได้ปลาแล้วจ้ะ ได้พ่อง กูเป็นปลา ยังรู้เลยว่าชีวิตมันไม่แฟร์ แล้วมึงอะเป็นคน ทำไมยังโดนซ้ำอยู่ทุกวัน เฮ้ย ว่ายยังไงของแกเนี่ย ชนกูเต็มแรงเลยนะ อ้าว กูไม่เห็นจะชนเลยแรงเลยนะ ตาอยู่ตรงไหน เฮ้ย เป็นอะไรกันนักหนาวะมนุษย์ สูบปลาทีไรเลือกจับตัวใหญ่ ตัวเล็กอย่างพวกกูเนี่ยมองไม่เห็นหรือไง
กูก็ปลานะเว้ย ไม่ใช่เศษสวะในบ่อ เกิดมาเล็กมันผิดตรงไหน รอให้โตหน่อยไม่ได้หรือไง ใจคอจะรีบแดกขนาดนั้น
เฮ้ย เนื้อวัว อย่ามาทำหยิ่งนะ คนกินแกต้องย่างให้สุกพอดี แต่กูอะทอดต้มนึ่งผัดได้หมด สุกพอดีคือศิลปะเว้ย หมูไม่ใช่ใครก็แดกได้ พรีเมียมวากิวเอย สเต็กเอย ไม่ใช่หมูสามชั้นตามตลาดนัด พรีเมียมแล้วไง แพงจนคนมองราคาแล้ว โอ้ ผัดกะหายกินได้ทุกวัน ไม่ต้องรอเงินเดือนออก แต่เวลาคนอยากอวดแฟน อวดร้านหรู เขาเรียกชื่อกู ไม่ใช่เรียกหมูนะจ๊ะ อวดได้แต่อย่าเผลอเหนียวละกัน ได้เลย เป็นไงล่ะ